เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด็ดลาวงวดวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันอังคาร พุธกลางคืนและวันศุกร์เลขเด่นประจำวันเกิดได้รับโชคกันไปขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ แปดเจ็ดเก้าหกสาม รอบนี้ติดเบิ้ลไปด้วยนะคะ สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้ทำงานหรือจับงานชิ้นใหม่ๆ งานชิ้นใหญ่ๆ หรือโครงการใหญ่ๆ ส่วนคนค้าคนขายค้าขายดีกำไรดี ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่มีเข้ามาในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินยังหมุนไปได้ มีเงินก้อนใหม่เงินก้อนใหญ่เข้ามา ตกลงเจรจาเรื่องการเงินมีโอกาสสำเร็จผ่าน สำหรับในเรื่องของความรัก คนมีคู่ช่วงนี้รักใคร่กันดี มีโอกาสที่จะลงทุนหรือทำอะไรร่วมกัน ส่วนคนโสดพบรักระหว่างเดินทางหรือพบรักจากแดนไกลหรือพบเนื้อคู่ ส่วนในด้านของการเสี่ยงโชคนะท่านใดที่มีลูกหลานเด็กเล็กๆสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้คุณจะมีโชคกับเด็กนะคะสำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ หนึ่งเก้าศูนย์ห้าสี่ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ดวงการงานช่วงนี้คนทำงานประจำมีโอกาสได้โยกย้ายหรือรับตำแหน่งใหม่ๆมีโอกาสได้แสดงฝีมือไปพูดในที่ชุมชนโครงการใหม่ๆโครงการใหญ่ๆมีโอกาสสำเร็จหรือผ่าน การเงินช่วงนี้ทำเรื่องการเงินเอาไว้มีโอกาสได้รับการอนุมัติมีเงินเข้ามาหลายๆทาง ในด้านของความรักคนมีคู่ช่วงนี้อยากจะมีทายาทสามารถมีได้ในช่วงนี้สำหรับคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับคนที่คุณรักหรือถ้ายังไม่มีคนคุยนะคะจะมีคนแนะนำไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อสื่อแม่ชักแนะนำคนดีๆเข้ามาให้เรารู้จักส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะท่านใดที่ดูแลคุณแม่อายุของคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นวันที่เกิดหรืออายุปัจจุบันหรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านอย่าลืมทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับท่านด้วยนะคะสำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ สองหนึ่งสามหกเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะดวงช่วงนี้มีดวงเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะหรือเปลี่ยนอาชีพในช่วงนี้หลายๆท่านมีความอึดอัดใจในการทำงานที่ทำอยู่ในปัจจุบันอยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากหางานใหม่หมอไก่แนะนำขอแนะนำเลยนะคะให้หางานสำรองไว้ก่อนก่อนที่จะมีการเปลี่ยนเพราะว่าถ้าคุณรีบร้อนออกจากงานในช่วงนี้คุณจะอาจจะตกงานยาวสำหรับในด้านของการเงินนะคะมีเกณฑ์เสียเงินเพราะการเจ็บป่วยไม่ว่าตัวคุณเองหรือคนในบ้านคนใกล้ชิดสำหรับในด้านของความรักหลายๆคู่นะคะมีเรื่องเรื้อรังทะเลาะกันมานานกำลังตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้ส่วนคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายมีเข้ามาในช่วงนี้ศึกษานิสัยดูใจกันไปก่อนนะคะ สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชค ท่านใดที่มีคนเจ็บป่วยหรือคนไม่สบายอายุของเขาเป็นสื่อ หรือถ้าท่านมีบูชาท้าวเวสสุวรรณเลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีของท่านเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร สามหนึ่งศูนย์แปดหก ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนว่างงานหรือตกงาน ช่วงนี้ยังต้องรองานอยู่ หากสัมภาษณ์เอาไว้ มีโอกาสที่จะถูกเรียกให้ไปสัมภาษณ์ใหม่หรือไปตกลงในเรื่องของรายได้หรือการเข้าทำงานส่วนคนทำงานประจำยังคงไปได้เรื่อยๆ หรือหลายๆท่านมีโอกาสที่ทางแผนกหรือบริษัทส่งคุณไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อกลับนำมาใช้กับงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบัน ส่วนในด้านของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะบริหารจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดี อะไรจำเป็นจ่ายก็ต้องจ่าย อะไรที่ยังไม่จำเป็นควรงดไว้ก่อน สำหรับในด้านของความรักช่วงนี้ห่างเหินจืดจาง หลายๆคู่ทำงานคนละที่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ทำงานต่างจังหวัด นานๆจึงมาเจอกันสักทีหนึ่ง เลยทำให้ความรักช่วงนี้ไม่ค่อยหวานกันเท่าไหร่นัก ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาให้เลือกหลายๆคน แต่คุณยังไม่ปักใจที่จะเลือกใคร ยังรักที่จะใช้ชีวิตโสด สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชค ช่วงนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา เลขที่บิลจำนวนเงินที่ชำระอาจเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน เก้าหนึ่งหกสองสี่ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนช่วงนี้มีดวงเดินทาง เดินทางไปที่ใกล้ๆน้ำ เดินทางไปต่างจังหวัด หรือเดินทางไปต่างประเทศ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไม่ได้อยู่ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ ถามว่าเดินทางแล้วดีไหม เดินทางแล้วดีปลอดภัยดี มีโอกาสที่คุณจะได้ไปรับงานชิ้นใหม่ๆ หรือเดินทางเพื่อไปรับตำแหน่งใหม่ ส่วนในเรื่องของการเงินมีเข้ามาหลายๆทาง ทั้งงานประจำทั้งงานเสริมมีโอกาสได้เงินก้อน เงินที่เคยเจรจาเอาไว้ มีโอกาสสำเร็จหรือผ่านในช่วงนี้ สำหรับในเรื่องของความรัก คนมีคู่ ช่วงนี้รักใคร่กันดี ปรับความเข้าใจกัน คู่ไหนถ้ามีเรื่องไม่สบายใจหรือโกรธเคืองกันมาก่อนหน้านี้ ส่วนคนโสด พบรักที่ถูกใจ หรือรักจากแดนไกล หรือถ้าหากมีคนคุยมาก่อนหน้านี้มีโอกาสที่จะคบกันจริงจังในช่วงนี้ สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชค เลขที่บ้าน เลขที่ที่อยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าที่ค้าขาย หรือเลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน หนึ่งเจ็ดสองห้าสี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวัง หากคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่น ระวังถูกทรยศหักหลัง ถูกใส่ร้ายป้ายสี หรือถูกเข้าใจผิด การงานผิดพลาด ถูกเอาเปรียบ อย่าใช้อารมณ์ในการทำงาน ตัดสินใจอะไรต้องไตร่ตรองให้รอบคอบ อย่ารีบร้อนออกจากงานในช่วงนี้นะคะ และให้ระวังเรื่องชู้สาว เรื่องการเข้าใจผิดในที่ทำงาน สำหรับในด้านของการเงิน ค่าใช้จ่ายเยอะ ระวังถูกเบี้ยวถูกโกง นัดแล้วไม่เป็นนัด อย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้จะได้คืนยาก หากคุณต้องไปเจรจาเรื่องเงิน ใช้คำพูดเพราะๆ อย่าใช้อารมณ์ สำหรับในด้านของความรักคู่ไหนอยู่ไกลกัน ระวังเรื่องของการนอกใจหรือมือที่สาม สำหรับคนโสด ช่วงนี้มีคนเข้ามาชอบ มีคนเข้ามาจีบ แต่อย่าเพิ่งไว้ใจ อาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับคุณ ระวังถูกหลอกให้รัก ถูกหลอกให้เสียเงินนะคะสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคของคนวันพฤหัส ท่านใดที่มีบูชาพระราหู เลขล็อต เลขเหรียญ เลขซิมตีจากพระราหู หรือเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส หนึ่งห้าสี่แปดสอง ท่านที่เกิดในวันศุกร์ช่วงนี้หากคุณต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือทำงานเป็นทีมให้ระวังเรื่องความขัดแย้งความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันการงานผิดพลาดการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องเล็กๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ให้ระมัดระวังอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ยังช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำกับงานที่กำลังที่มีปัญหาของคุณได้อยู่สำหรับในด้านของการเงินมีโอกาสจ่ายเงินแบบปัจจุบันทันด่วนซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมโทรศัพท์มือถือหรือซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมาหากินส่วนในด้านของความรัก กับคนมีคู่ช่วงนี้อาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่นะถึงขนาดลงไม้ลงมือต้องระมัดระวังสำหรับคนโสดยังไม่เหมาะที่จะมีใครในช่วงนี้รักใครก็ไม่สมหวังมีแต่คนเข้ามาหาผลประโยชน์กับคุณสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคของคนวันศุกร์ท่านใดที่ดูแลคุณพ่ออายุของพ่อหรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านหรือถ้าช่วงนี้มีซ่อมรถซ่อมโทรศัพท์ทะเบียนรถที่ซ่อมหรือเบอร์โทรศัพท์ที่คุณกำลังซ่อมก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์ สี่หนึ่งหกสามแปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์ช่วงนี้หลายๆท่านทำงานประจำอาจจะมีความเบื่อความอึดอัดใจนะคะอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานถามว่าคนวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายงานหรือเปลี่ยนงานไหมมีโอกาสค่ะแต่ก็ยังคงเป็นงานในแวดวงเดิมๆย้ายจากที่นั่นมาที่นี่ย้ายจากแผนกนั้นไปแผนกนี้ยังคงอยู่งานลักษณะเดิมๆมีโอกาสเดินทางไปที่ใกล้ๆน้ำหรือถ้าไปต่างประเทศก็ไปประเทศที่เป็นเกาะส่วนในด้านของการเงินยังหมุนไปได้มีเงินเข้ามาหลายๆทางถึงแม้มีค่าใช้จ่ายหรือมีหนี้สินคนวันเสาร์ยังสามารถจัดการหรือเคลียร์ปัญหาไปได้ส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ต้องอาศัยความเข้าใจกันพูดจากันดีๆอย่าใช้อารมณ์สำหรับคนโสดช่วงนี้พบรักระหว่างเดินทางหรือถ้าไปต่างประเทศหรือเดินทางไปไหนก็จะเจอคนถูกใจ หรือถ้ามีคนคุยในโลกของโซเชียลช่วงนี้ก็ไปในทิศทางที่ดีสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำหรือถ้าช่วงนี้มีเดินทางทะเบียนรถที่นั่งตั๋วรถเมล์ตั๋วรถไฟตั๋วเครื่องบินหรือบัตรโดยสารเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ หนึ่งสี่สองห้าเก้า ในด้านการเสี่ยงโชคหมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันหรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยและมีเลขมงคลการเสริมดวงในนั้นก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้และงวดนี้อย่าลืมนะคะติดเลขเบิ้ลไว้ด้วยเลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ปังๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ